แฟนแฟนเก่า เจ้าอีสานประข้างน้องก็มาส่ง พี่น้องเอ๋ยเกษมสุขอยู่นำน้องสบายดีเด้อพี่น้อง ผมมาลองต่อนิทาน หลานไปคนต่างบ้าน ฝากเสียงทรงสำเนียงหา เสมือนป่าวังบนสุมเลิงนอพิงสน ฝนตกมาเงากัง ฟังกะยาพอได้ซุ่ม ลูกหลานมาไก่ภูมิขอแรงเชียร์นำพี่น้อง สัทธาทานจือบ่ลืม โอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอละนามขอบคุณครับ
โอ้โห
ปาดโธ่ พ่อหนา
เสียงปรบมือ
เป็นยังไงเฮา พี่น้องคือตบคักตบแน่เลย
ก็ ด้านหน้าเวทีก็ตบมือบักหลายหนึ่งเอาหอมแก้มอีกบาทนี่
ขอบคุณครับ
นี่อีแม่หอมแก้มข่อยนะ
เอา
หอมแก้มข่อยนะ <laughs> ฮะ
ขอมติอยู่นี่ พี่น้องเสียให้รับคือบ่รับครับนี่ คันรับขอเสียงดังๆอีกจังหวะนี้เอา
เออ เอาเดี๋ยวฟังคอมเมนต์จาก
เอา
ผู้บริหารสูงสุด
ให้รับอยู่บ่พี่น้อง เอารับแล้วซุ่มอยู่นี่เฮ็ดยังไงล่ะบ่เนี่ย ไล่ออกสิซุ่มไหนว่าล่างานขาดงานดูๆว่าไล่ออกเลยบ่ โอ้มีสองวงอยู่เนาะเออมีสองวงอยู่เว้ยเว้ย
เออ
ก็ว่าจังสันในซุ่มเก่าละหนาวแล้วขนลุกแล้ว ชื่ออะไรนะลูกชื่อยังก่อน
ครับชื่อแมนมนรักเมืองสุรินทร์ครับผม
ห้องให้นุ่มโจฟังสามคำนุ่มโจเลยดึงแขนลากกันมาทั้งห่านเลยเอาก่อนว่าตีลิขสิทธิ์จะบาทเอาอะไรมาขออนุญาตเจ้าภาพอีกก่อนนึงไง เพื่อบ้านนาเพื่อมันเป็นดาวเนาะ
อืม
จุดเริ่มต้นก็เจอกันที่บ้านหนองค่ำบ่แม่นบ่ หน้าบ้านหนองค่ำเนาะเออ บ้านยังบ่ เออนั่นแหละค่ำนั่นแหละ
<laughs> หนองค่ำตำบลน้ำค่ำ
เออ ค่ำอย่างไรค่ำนึ่งค่ำนี่แหละค่ำพ่องเนาะ ได้ก่อนยังในลูก
ครับผมเอา
เออเป็นกระเทยเว้ย
จีบสาวหน้าฮ้านกันเลยครับ
สาวอาหารไส้แท้เนาะ
ครับผม
โอ้เออเป็นหยังกันดีเบิดละลูกว่าถ้าโอ้ฟังเสียงอายุเท่าไหร่ลูก
ขอบคุณครับ อายุ 26 ครับผม
อายุ26ปี โอ
มันบ่ยาก้ได้หูจักว่าผู้หญิงผู้ชาย
ฮะ
จับแขนตุ่มสิ
เออบักทึกนั่นละ
จับแขนโยนปฏิสันปั๊บ
อาจารย์เอาลองมาก่อนเจ้าภาพสิเปิดงานครับขออนุญาตเจ้าภาพอีกก่อนหนึ่งนะครับจีบสาวนะฮะเกินพร้อมนะลูกนะ
ครับ
เอาลองเบิ่ง ซื้อเรียนซื้อแม่เนาะ กองเสียที่ไหนแต่ว่า เอากล้องมากองเสียจังหวัดนี่เสียพอเจ้าของทางยูทูบ
ลานางเอ้ย ลาสาว ผู้ฟังหมอลำอาย
ปาดมา
ในหัวใจว่างแน่บ่ คำเอ่ย
วัดศรีบดุลยาลางานเลยมาเนี่ย
ลูกบ่รอ พ่อสำอาย ก็จองไว้ได้บ่นาง ลาน้องสาว ลาทาง แม่นใจเจ้าบาง อายอยากนั่งนกเคียงเธอ ลงละเมอแต่น้ำสาว ผู้นั่งฟังหมอลำอาย ผู้นั่งฟัง โอ้ย หนอลำอา
โจยมนินชิดซ้ายได้ปะ
ย ขอบคุณค่ะ
คนละกองเสียนะฮะเอ้ยมันบ่เป็นหนามากทีเนี่ย
สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผนอ มีไผนอคนที่มาเป็นคู่มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่ ไออยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยัง หากว่ายังส่งสีออกมา เป็นภาษาแปลว่า I love you คนนั่งข้างเขาเป็นแฟนหรืองูยังบ่มีคู่หรือว่ามีคนจอง ที่เขา มองแล้วก็มองส่งสายตามองจนหลงงอก่อนลำพอตะโกนเวทีไปป้อนนำรับสาวฟังลำคืออยากขอเบอร์โทร โอ้ฮาโลเทละน้องหัวใจ เห็นสาวใดก็บอกคือเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีให้เป็นกระตือกระเตือนอยากเว้าน้ำเพิ่นที่ผู้สาวคนงาม
พอพี่น้องพอ
สาวฟังผู้สาวฟังลำมีสู่ละบ่มีแฟนละบ่จะขอเบาเอ้ยถามฮักก็งามหรือว่าพี่สิตัวสมัครเป็นแต่ดังเสียงเจ้า ตัวยามเศร้าฮักวงอายสิมา หอดยามหาอยู่ทองอายสิแว ได้บ่สาวให้ส่งยิ้มตอบแน่หรือเจ้าบ่เค เลยผู้บ่าวหมอลำ หัวใจช้ำย้อนสาวความลำตัวอายบ่ว่าหัวใจช้ำย้อนสาวความลำตัวอายบ่ว่างานขนาดอย่าลืมถือสื่อวงมาลาส่งคงได้สู่เบิ่งแก้มเพิ่นเบิ่งแฟนเอาสู่พี่ อยากตนเวที ไปน้ำน้อง ขอบคุณคุณแม่ด้วยครับ ครับ
สวดสวดครับ โอ้กองเสียหลายวะ
มีหนาว
เคยไปอยู่ในหมอลำมาลูก
เคยครับพ่อ
เคยโอ้ ว่าเป็นผัวกระเทยบ่พวกนี้มึงรู้
ครับ
หางเคียงไอ้กระเทยยังหลายอยู่
อย่าไปคูอย่าไปคูลูกวันหนึ่งเสียงเขาดีๆเจ้าขึ้นมาเสียงเขาไหลเลยบ่น่ะ
26 ปีแล้วลูกเนาะ
ครับพ่อ
มาพอรับแล้วมา
ไป
รับแล้วรับแล้ว ใส่แม่มันสุดเพชรสิเหมือนแรงรถพังล่ะ คืออยู่กันคุยกับลังห้างเลยมา
ห่วย เอาแล้วบัดที่นี่ ไปอาดลาดแล้วบัดที่นี่หัวหน้าไป ส่งมอบความสุขกันต่อบนเวทีนะครับต่อจากนี้ไปเป็นที่พิธีการของทางเจ้าภาพนะครับซึ่งจะมีสาวสวยๆจากพี่น้องเท่าบ้านหนองค่ำพี่น้องเท่าตำบลนาค่ำนะครับขึ้นรำเพื่อถวายบูชาสำหรับงานวันนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับกับสาวสวยทางหนองคำอีกครั้งหนึ่งครับ
แม่อยู่บ้านใดแม่ เมื่อคืนมาแต่ลำใสก็ยังเห็นรถผ่านบ้านอยู่ เมืองสุรินทร์บ่
ประมาณนั้นประมาณ100 โลนี่แหละแม่
เออ เห็นผ่านทั้งบ้านอยู่รถเครื่อง
ค่ะ วันที่12ก็ไปเล่นอยู่มันเพชรตัวเขาบ่มันเพชรต่อ
อันนี้บ้านเขาบ่ ติดตามไปเบิ่งแล้ว โอ้ยติดตามตลอด เออสี่คณะนี่แหละ ครับผม คนนี่แหละ
โคนเต้นบักลาย ไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดี
พี่มอสปล่อยมา